ตระกูลหลานมีหยกคู่สกุลหลาน ตระกูลเจียงมีวีรบุรุษคู่ ดังนั้น ใครก็ห้ามว่าเจ้าไม่คู่ควร รู้ไหม เอ๊ะ รวมทั้งตัวเจ้าด้วยนะ
ต่อไปนี้มันเป็นของเจ้าแล้ว ดูแลเจียงเฉิงให้ดีๆ ถึงตายก็ต้องปกป้องเขาเข้าใจไหม
ข้าทนเจ้ามานานแล้ว รีบไสหัวไปซะ
แล้วจับได้แล้ว อยู่ทางนี้ ไป
เจียงเฉิงหายไป เขาบอกไหมว่าไปไหน
อาเฉิงหายไปหรือ
พลังคือชีวิตเขา เจียงเฉิง มีเพียงแค่โอกาสนี้ ครั้งหน้าอย่าบุ่มบามแบบนี้อีก
ระหว่างเว่ยอู๋เซี่ยนกับตระกูลเจียงแห่งอินเมิ่ง จบสิ้นกันแค่นี้
จินตานที่ขับเคลื่อนพลังวิญญาณ เป็นของเขา
เจ้าเคยบอกข้า วันหน้าถ้าข้าเป็นประมุข เจ้าจะเป็นลูกน้องข้า สนับสนุนข้าไปตลอด ทั้งหมดนี้เจ้าพูดเอง
ขอโทษ ข้าผิดคำพูดแล้ว